ได้แล้วเจอแล้วสาวน้อยกระถินเยอะแยะเลย <laughs> พาเขาไปพูดแหลมพรหมเทพพี่น้องจ้า โอ้โหไปกันจ้ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมาฝากพี่น้องจ้า ไม่เคยกล้าลงมาตรงนี้เลยค่ะ จุดสุดยอดแหลมพรหมเทพจ้าลูกไหนไหนดูสิ Hello baby, do you happy? โอ้โห ไม่รอแม่เลยอ่ะ แสดงว่าเมลิซ่าประชนไปกับแม่นี่สบายมากเลยนะเนี่ย <laughs> ดูสิทุกคนดูสิ ระวังนะลูก มันเป็นหน้าผาระวังด้วย มันเป็นหน้าผาค่ะ ว้าว สวยมากเลย ระวัง
ถังขยะ
โอ้ไม่เป็นไร โอ้ใช่
Planet not
ดูสิ โอ้แหลมพรหมเทพที่นี่สวยมากเอาไม่ต้องสนใจค่ะ ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราค่อยมาดู ใช่เอามา take photo มา make video this one. Where you now? Where are you now? อือฮึแหลมพรหมเทพ ไปต่อเหรอ ไปต่อเลยเหรอ เอางี้เหรอ แป๊บหนึ่งแม่ขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะ